Con.
ปล่อยให้ฉันทนกับคราบน้ำตาฉันมีเหตุผลที่ฉันต้องลาถึงแม้ว่าฉันจะทรมานทำไมต้องกลับมา
จะไปกับเขามันดีแล้วเธอไม่ฉันจะทุกข์และต้องเสียใจไม่ต้องรั้งหรือกอดฉันไว้ทำไมต้องเกิด มา
กอดรักเป็นกอดสุดท้ายบอกกับหัวใจตัวเอง it's gonna be alright สักที่แขนเป็นรูปดอกไม้จะเคยทำฉันใช่ไหมว่าความหมายคืออะไรดอกกุหลาบทุกคนมันมองว่าสวยงามแต่เมื่อเวลาผ่านผ่านคงไม่นานมันก็ลาคงเหลือซึ่งกลิ่นหอมในความจำที่ผ่านมาแต่รูปกายไม่น่าดูมันช่างอ่อนโรยลาวันนี้ฉันควรต้องไปเพราะเสียงในใจมันได้บอกฉันถามว่าเจ็บแค่ไหนแต่เสียงในใจมันไม่ตอบไม่ใช่แค่ฉันแต่เธอก็คงเดาใจมันไม่ออกว่าความรักที่ผ่านมานั้นมันสวยงามมาตลอดและนี่ก็คงเป็นกอดที่มันมีค่ามากและถ้ามันดีอยู่แล้วไอ้วันที่จากไม่น่าพลาดภาพจำยังคงชัดเจนในวันที่กอดกันหน้าบ้านหลังจากนี้เราคงต้องหาฉันคงต้องกอดกันหมอนข้างวันนี้ฉันเพิ่งได้รู้ว่าฉันมันปีศาจไม่อาจดูแลเธอได้จบจนที่ฟ้ามันเริ่มสางเมื่อความในใจได้เผยคนอย่างฉันต้องเดินจากและถ้าฟื้นต่อไปไม่ฉันก็เธอที่ต้องเจ็บกว่าและเธอก็รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอแค่ไหนช่วงเวลาที่ผ่านไปมันไม่เคยเลือนลางรอยสักรูปดอกไม้มันได้ถูกสลักไว้ว่าจะควรต้องไปไปให้ไกลได้มากกว่า
ปล่อยให้ฉันทนกับคราบน้ำตาฉันมีเหตุผลที่ฉันต้องลาถึงแม้ว่าฉันจะทรมานทำไมต้องกลับมา
จะไปกับเขามันดีแล้วเธอไม่ฉันจะทุกข์และต้องเสียใจไม่ต้องรั้งหรือกอดฉันไว้ทำไมต้องเกิด มา
Honey go sorry honey go ฉันมีเหตุผลที่ต้องปล่อยเธอเพราะว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมฉันขอโทษเธอ แม้ว่าตัวฉันจะคิดถึงแต่คงทำได้เพียงแค่ฝืนมองเห็นเธอไปกับคนอื่นฉันเลยต้องเติมและต้องดื่มฮะกูฝืนยิ้มว่ากูโอเคแต่ในใจของกูแม่งไม่โอเคที่กูยอมปล่อยเธอไม่ใช่ว่าไม่รักก็แค่อยากให้เธอไปเจอคนที่มันดีกว่า กูมันก็แค่คนโลเล ใจที่เธอให้กูคนเท ขอโทษกับเธอที่ทำให้มีน้ำตาฉันหวังว่าหลังจากนี้เธอจะลืมฉันดังใจที่ฉันต้องการอ่าดังที่ใจฉันต้องการ เราเดินคนละทาง เธอไปเจอคนที่มันดีกว่าและไม่ต้องเดินกลับมาไม่ต้องกลับมา จะไม่จำเป็นต้องย้อนมา ฉันก็คงต้องปล่อยเธอ เราเดินคนละทางจะไม่จำเป็นต้องย้อนมา